สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับวันนี้ครับจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เหมาะมากสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นแม่บ้านแม่ครัวหรือคุณผู้ชมที่ต้องการจะเก็บสิ่งของต่างๆไว้ในถุงพลาสติกและไม่อยากจะใช้หนังสติ๊กแบบนี้มามัดครับเพราะว่าเจ้าหนังสติ๊กพวกนี้ใช้ไปสักพักหนึ่งมันก็เสื่อมสภาพทำให้อากาศเข้าไปได้ความชื้นเข้าไปได้ครับผมแต่สำหรับเจ้าอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Mini Automatic Sealing Machine ตัวนี้ครับราคาเพียงแค่ 45 บาทเท็ดดี้ฝากลิงก์ไว้ในคลิปวิดีโอด้านใต้นะครับด้านใต้คลิปวิดีโอให้เรียบร้อยแล้วครับ ใครสนใจไปกดสั่งซื้อกันได้ครับเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้มีขนาดเล็กราคาถูกใช้กับแบตเตอรี่ขนาด 2A แบบนี้ครับผมและสามารถที่จะซีลถุงขนมถุงต่างๆที่มีส่วนประกอบของพลาสติกได้ครับวิธีการใช้งานไม่มีอะไรยากเลยครับผมเราแกะแล้วหยิบเจ้าตัวนี้ออกมาครับเราจะสังเกตว่าอุปกรณ์ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเรียบง่ายเลยทีเดียวครับผมเวลาจะใช้งานครับเรายกเจ้าฝาตัวนี้ขึ้นมาก่อนครับผมอ้ามาไม่ต้องกลัวมันหักนะอ้ามาได้แค่นี้นะครับแต่อย่าอ้าไปกว่านี้เดี๋ยวหักจริงนะจากนั้นครับผมเราเปิดช่องใส่แบตเตอรี่ขึ้นมาครับเราจะพบว่าเจ้าตรงนี้ใช้กับแบตเตอรี่ขนาด 2A ครับผมถ่านไฟฉายทั่วไปนี่แหละดูขั้วบวกขั้วลบให้ดีนะครับผมขั้วบวกใส่ตรงนี้ขั้วลบใส่ตรงนี้อย่าใส่ผิดนะครับมันจะไม่ทำงานครับผมนี่ฮะจากนั้นปิดฝาให้แน่นครับและเราจะพบว่าเจ้าตัวนี้มีระบบ safety ด้วยครับระบบ safety ของเขาอยู่ตรงนี้เองครับผมเป็นแผ่นพลาสติกตรงนี้ที่เวลาเราจะใช้เราต้องเปิดของเขาออกมาก่อนแบบนี้ครับตรงนี้มีคำเตือนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าอย่าเอานิ้วมาแตะตรงนี้เด็ดขาดเลยครับเพราะเจ้าตรงนี้เป็นขดลวดความร้อนครับผมใครไปแตะนิ้วพังเอาง่ายๆนะครับ เวลาจะใช้งานครับเจ้าปุ่มตรงนี้นะครับมันกดลงยุบไปได้นะคุณผู้ชมสังเกตไหมว่ามันกดยุบไปได้ใช่ไหมครับเวลาจะใช้งานมันก็จึงจำเป็นจะต้องพับตรงนี้และกดตรงนี้เข้าไปอย่างที่เห็นครับมันถึงจะทำงานมาพอเราใส่แบตเตอรี่แล้วนะครับเรามาทำการทดสอบการซีลถุงกันดูครับผมปั๊บปั๊บตรงนี้นะฮะกดเข้าไปแบบนี้ครับผมให้เวลาเขาแป๊บหนึ่งนะครับให้เขาร้อนนิดนึงนะฮะแล้วเราก็ค่อยๆรูดไปครับคุณผู้ชมนะฮะกดเข้าไปนะครับและรูดไปตามแนวถุงพลาสติกที่เราต้องการจะซีลเขาตรงนี้ครับอย่าแตะนานเกินไปและอย่าดึงเร็วเกินไปครับผมเพียงแค่ทำแบบนี้นะเราจะพบว่าถุงพลาสติกนะครับถูกซีลเรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมโอ้โหมันเจ๋งขนาดไหนครับผมมันดีกว่าการใช้หนังสติ๊กหนังว้องมาพันด้วยครับมันจะได้ไม่ต้องยืดครับเวลาที่เราต้องการจะเก็บอะไรสักอย่างเช่นสมมุติผมต้องการจะเก็บกล้องถ่ายรูปของผมนะครับผมต้องการจะเก็บไว้ผมไม่มีถุงผมไม่มีกล่องกันความชื้นต่างๆนะครับผมก็จะเอาเจ้ากล้องถ่ายรูปผมเนี่ยใส่เข้าไปในถุงแบบนี้นะครับจากนั้นหาซิลิก้าเจลหรือสารดูดความชื้นสักชิ้นหนึ่งใส่เข้าไปครับหาจากขนมโดโซะอะไรก็ได้ครับแล้วผมก็จะทำการซีลเจ้าตัวถุงตรงนี้ครับผมนี่ฮะ ป๊าบเข้าไปนะฮะอาจจะใช้ในการถนอมอาหารต่างๆก็ได้ครับคุณผู้ชมครับผมหรือว่าจะเก็บของต่างๆที่เราไม่ต้องการให้มันชื้นนะครับผมก็สามารถเก็บได้แบบนี้ครับทำอย่างที่เท็ดดี้บอกแบบนี้เลยครับป๊าบเข้าไปฮะอาจจะทำไม่เรียบร้อยหน่อยนะครับไม่เรียบร้อยจริงๆด้วยครับผมเพราะว่ามัวแต่พูดไปด้วยครับก็กดนะฮะแล้วก็ดึงไปช้าๆนะครับอย่าดึงเร็วฮะดึงเร็วเกินไปจะเกิดแบบเมื่อกี้เกิดขึ้นนะครับค่อยๆดึงไปให้เวลาแถบความร้อนเขาทำงานนิดนึงครับผมนี่ป๊าบเข้าไปนี่ฮะคุณผู้ชมฮะทีนี้ก็ติดแน่นแล้วนะครับอากาศไม่เข้าแล้วครับสารดูดความชื้นที่ใส่ไปก็จะทำงานของเขาได้อย่างเต็มที่เลยครับคุณผู้ชมฮะชอบใจนะฮะกด subscribe แล้วก็กดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอของเรานี่เลยครับคุณผู้ชมฮะเป็นไงบ้างสะดวกไหมล่ะไม่ต้องไปเสี่ยงกับหนังยางต่างๆที่มันอาจจะเสื่อมสภาพได้ครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ